วันนี้มาชลบุรี อาฟ้า กุ้งย่าง ดูนี่มีอะไรบ้าง ปึ๊บ โอ้ อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็ อันนี้ ฮะ อ๋อรู้ไม่มันดูเฉยๆอันนี้ ปลากระพงทอด ต้องเขียนคิวไว้ไหม เขียนตรงไหน ปลากระพงทอดน้ำปลา เดี๋ยวไปดูเมนูอื่นนะ ไปจองปลากระพงทอดน้ำปลาไว้แล้ว มาดู โอ้โห เมนูอื่น เดี๋ยวก่อน โอ้โหนี่เอามาต่อคิวเขาสักหน่อย แต่ก่อนที่จะต่อคิว
แม็กเดินทางนี้
มาดู เมนูนี้คนต่อคิวเยอะๆ ก่อนอื่น ต้องบอกว่าเหมาจ่าย เนี่ยราคานี้ 319 นั่งได้แบบ unlimit เมื่อกี้ไปจองปลากระพงทอดน้ำปลาแล้ว อันนี้มาดู อันนี้เป็ดนะ คนก็ต่อคิวยาวอ่ะ ก็เลย เดี๋ยวค่อยมาดีกว่าคนเยอะ เดี๋ยวไปดูเมนูอื่น อันนี้ เขามาตักกุ้งกันเอาไปย่าง มีปูด้วย นี่คือปลาหมึก อันนี้คือหนวดปลาหมึกยักษ์ อันนี้ หอยแครงยักษ์ หอยแครงยักษ์ อันนี้ก็โอ้ยกุ้งตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย อันนี้หอยหวาน ร้านนี้ต้องบอกว่า เมนูเด็ด สำหรับราคานี้นะ อันนี้น่าจะเป็นอะไร อันนี้เป็นหอยนางรม ของดิบๆ แม่ก็ชอบ อันนี้ปีกเป็ด มีส้มตำด้วย เฟรนช์ฟราย อันนี้เป็นปูอัด โอ้โห โอ้ เยอะ อันนี้จะเป็นของหวาน อันนี้จะเป็นของหวาน เยอะแยะเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นผลไม้เยอะแยะเหมือนกัน อันนี้จะเป็นขนม อันนี้ก็จะเป็นขนม
ย่าง
อันนี้จะเป็นอะไรหมูสะเต๊ะหรือยังไงเนี่ย ประมาณนี้แหละโอ้ถือว่าอลังการมากสำหรับราคานี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวจะไปรอปลากระพงสุกแล้วมั้ง